เอาละครับว่าอยู่กับเกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับกับอีเวนต์ใหม่ เดี๋ยว โอ้โหดูดิ บัตรเชิญบัตรจับว่ะ มาดูกันว่า ด่วนๆเลยดีกว่าเฮ้ย มีคงมีขายอะไรเราไม่สนนะครับนี่ครับ ผมดูมาคร่าวๆแล้วนะผมว่าที่ใหม่เนี่ยค่อนข้างดีเป็นเวอร์ชัน dark นะแต่ไอ้ตุ๊กตา summer นี่ผมว่าไม่ดีนะ โอเค เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 60% เรียกว่ายันตามชั้น อันนี้ดีหมดเลยผมว่า ดีหมดนะครับยกเว้นไอเนี้ยตุ๊กตา summer สำหรับผมนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าเว้นมัน ต้องการอะไรนะครับ เนี่ยดีหมดเลยนะ ยกเว้นในตุ๊กตา แล้วก็ไอตัวนี้ผมไม่รู้นะครับ คือ เนี่ยบางอันผมไม่รู้นะ บัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศ โดนบอดี้ ผมว่าหลักๆก็เป็นพวก เนี่ย โดนก๊อปปี้ยังไง ก็ดีอยู่แล้วนะครับ รองเท้า super dimension ย้ายทันทีพร้อมกับสร้าง landmark อ๋อ dimension นะครับ ผมว่าเกาะลอยฟ้ารอบนี้ดีมาก สำหรับใครที่ยังไม่มีเกาะลอยฟ้านะครับอ๋อมันใช้อันนี้ นะครับเพื่อที่จะใช้ A ใช้ S ประมาณ 5เนาะ เนี่ยเกาะลอยฟ้าอันเนี้ย 85% นะครับหน้าหลังแล้วก็อีก 85% นะสร้างหลุมดำ ผมอยากได้อันเนี้ยแหละ เกาะลอยฟ้า ดีแล้วก็สลับหลุมดี บัตรเชิญบัตรจับก็ใครต้องการก็ดีเหมือนกันนะ หลักๆเลยเนี่ย หมวกก็ นะแต่ผมเนี่ยเทไปที่หลุมดำถ้าใครมีแล้วก็สลับหลุม มาครับผมจะมาเอาหลุมดำ แต่เดี๋ยวก่อนคือเราเปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจที่หลังเอาก็ได้นะครับเพราะว่ารอบนี้มันดีนะ โอเคเขาต้องการ ไอ้นี่นะผมจะรีบเปิดเลยดีกว่าผมรีบมาแล้วก็รีบไปไง เฮ้ยเดี๋ยว3กล่อง เฮ้ย4กล่อง โอเค5กล่อง5 6 6กล่องแล้วนะครับ7กล่อง เอาสัก10นะครับ8กล่อง หรือว่า8ดีวะ8เอา10ก็ได้ครับ9กล่องไม่รู้อะครับผมเปิดสดเลยไง10กล่องครับ มายังไงก็เปิดทั้งหมดอยู่แล้วอะ รับจี้เครื่องรางทั้งหมด มา10กล่องมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับโอ้โหแต่เปิดของเก่าไปด้วยนะเนี่ย มาด่วนๆเลยด่วนๆเลย มันมีของเก่าด้วยนะครับ โอเค ผมเคลียร์ของเก่าก่อนนะ อย่าบอกนะว่าผมต้อง นั่งไล่เปิดเอง โอ้โห เหลือเชื่อเลยวะ มันรับทั้งหมดไม่ได้หรอวะ ไม่อยากเปิดอะครับ โอเค ไม่ได้ไม่ใช่ นั่งรับหมดเลยเดี๋ยวผมไปเคลียร์ก่อนดีกว่า เคลียร์ช่องเก็บของนะ ผมว่ามันใช่แน่นอน เคลียร์จี้ให้หมด ขาย A ให้หมดอะ <laughs> นะครับนี่ไงไนกี้มี ยังไม่มีเกาะลอยฟ้านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย ว่าจะไอ้นี่สักหน่อยเกาะลอยฟ้าเวอร์ชัน dark 85เดินหน้าหลังแล้วก็หลุมดำ แล้วก็สลับหลุมป่ะหลุมดำหลุมขาวอ่ะ อันนั้นก็ดีนะครับ เอาไว้มากัน มันก็ไอ้นี่ได้นี่หว่า คือ เอาไปใส่นี่ได้เลยอ่ะ ว่ะ อูน่าทำเหมือนกันนะเอาไปใช้กับไอตัวอะไรวะ วินเทอร์นะครับตัววินเทอร์เนี่ย ใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับผมนะวินเทอร์ตำนานคอส แล้วก็ หลุมดำ ไนกี้ โอ้โห จีอีเวนต์57อ่ะโอ้โหมีใครได้อย่างนี้บ้างครับ เวอร์ไปนะ มา แลกกันเลยดีกว่านะครับ10กล่อง ได้มาแล้ว1ตัวหุ้ย ดูผมจะปิด2ไอ้นี่เลยไปไม่ได้หรอกนะ <laughs> โอเค 10กล่องมันได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2ตัว S 2ตัวนะครับ 10 กล่องได้ประมาณ S3 ถึงปะวะ S3 ตัวไม่ถึงว่ะได้แค่ S2 ตัวเองนะครับ10 กล่องเดี๋ยวเปิดเพิ่มอีก2กล่องนะ โอ้เร็วๆเลย เปิดอีก2กล่องแล้วกันนะครับอีกกล่องหนึ่งแล้วกัน อ่ะมาดูอีกกล่องหนึ่งจะได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหแม่งเต็มอีกแล้ว อ่ะ เปิดหมดป่ะเนี่ย ไม่น่าหมดนะ เดี๋ยวผมขอไปขายอีกอะ จี้เครื่องรางจี้เครื่องราง ขาย A ให้หมด ขาย A ให้หมด11 11ได้ประมาณสัก4ตัววะ เฮ้ยทำไมมันเยอะยังวะ11 ครั้ง เยอะนะเนี่ยอย่าบอกนะว่า เอาอีกแล้ว ผมจะปิด 2G เหรอวะ ปิดแม่ง 2G ดีมั้ง เอาแบบทั้งวาร์ปแล้วก็โอ้โห 2G แน่นอน ใช่ไหมวะกดไป11 ครั้งนะครับ โอ้โห ผมไม่ได้หรอก พูดเวอร์ไปนะครับ <laughs> อ่ะ4 ตัว4 ตัว5 ตัวแล้วนะครับ11 ครั้ง โอ้ได้แล้วนี่หว่า ได้แล้วนะครับ ไม่ถึง11หรอกผมว่าสัก10 ครั้งนี่ก็เหลือเฟือแล้ว แต่ว่าจี้ผมมันเต็มไง ผมปิดแม่ง2ไอ้นี่ได้ป่าวะ อยากปิด2เลยอะ มาถึงขั้นนี้แล้วอะ ปิดแม่ง2เลยดีกว่า ปิดแม่ง2เลยนี่ครับ11 ครั้งได้6 ตัวนะ ไปคำนวณกันเอานะครับ มีปะวะ ไม่มีแล้ว11ได้11ได้6กลัวอะไรนะครับ11ได้6งั้นเอาอีกดิ12 13 13 14 14 15 15 ครั้ง อ่ะเดี๋ยวผมไปขายจี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆเวอร์ชัน dark มันมาแล้วอะเวอร์ชัน dark มาก็ มันคุ้มอยู่แล้วผมว่า ปิดแม่ง2เลยดีกว่าวะ จี้เครื่องราง โอเค น่าจะเปิดสัก19 ครั้ง10 ครั้งนั่นแหละ ถึงจะปิดนะ ผมว่ามาถึงขั้นนี้แล้วมันได้2อยู่แล้วอ่ะ 15,000 นะครับ 16,000 อย่างเงี้ย ตกแล้วว่าจี้เท่าไหร่วะ 7-8 พันวะ 7-8 พันเพชรนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าจะใช่หรือเปล่า โอเค39 ชิ้น39 ชิ้น โอเคเดี๋ยวผมแลกก่อนนะ15 ครั้ง เปิดแม่งอย่างเดียวครับยับยับเลยไง นี่ไง ได้ตัวนึงแล้วนะครับ7 ตัวแล้ว ขาดอีก3 ตัว15 15ได้8 ตัวครับ15ได้8 ชิ้นนะ8 ตัวเดี๋ยวผมเอาลูกบาศก์มาหมุนก่อน เก็บเพชร15ได้8 ชิ้นอันนี้อะไรวะเนี่ยเว้นที่แล้ววะ โอ้โห เว้นที่แล้วผมไม่ได้ทำนะครับทำแต่อีกไอดีหนึ่งนะ15ได้8 ชิ้นเดี๋ยวผมขอไปขาย A กับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ประมาณ17อะผมว่า17 กล่อง อีก2 กล่องอะ 2-3 กล่องนะครับ1 16เนี่ยประมาณ17 18นี่แหละ อ่ะ เปิดกันไปอีกทีนึงเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องเมื่อยมือ รีบกด2ชิ้นวะปิดแม่ง2ชิ้นน่ะประมาณ 16,000 15,000 กว่าๆนะตอนต้นน่ะต้นคลิปอะนะครับ9 10มา21โอ้โหดูดิ นี่ได้ A บวกแค่1นะเนี่ย ปิดเว้นมาวะ ปิดยัง8 ชิ้นโอเค อย่าไปกดผิดนะเว้ย ยิงอันนี้อยู่ด้วย ไม่น่าจะปิดว่ะ17 17ยังไม่ปิด โอ้โห17ยังไม่ปิดว่ะ17ได้บวกมาอีกตัวหนึ่ง17ยังไม่ปิดครับ อีกกล่องนึง18กล่อง18กล่องโอ้โหเหลือ400กว่าเพชรแล้วครับ400เพชรทำไง400เพชรทำไง มันมีวิธีหนึ่ง <laughs> อันนี้เนี่ย มันน่าจะกดได้นะผมว่า ถ้าเราไม่ติดอะไรนะ กดได้อยู่แล้วอ่ะมัน <laughs> อันนี้เป็นในนี่นะ ยังไงก็ทันนะครับถ้าไม่รีบอ่ะ ถ้าไม่รีบยังไงก็ทันอยู่แล้วโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อไปเลยดิ กลมดาวนะครับคุ้มเปล่าไม่รู้ <laughs> มันไม่ไอ้นี่หรอก มันไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับ แต่ก็ <laughs> กดมาแล้วอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ9ชิ้นนะครับ17กล่อง แล้วก็เปิดลูกอมดาวอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ย9ชิ้นเหลืออีกนิดเดียวผมก็ไปปิดแล้วกัน อีกไม่กี่ไอ้นี่หรอกครับ ขาดอีกแค่5เองนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ปิดได้แล้ว โอเคสำหรับใครที่อยากได้ไหนก็ เฮ้ยนี่ไง โอ้นี่ได้เพชรอีกแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปเลือกจี้อ่ะมันน่าจะได้เพชรด้วยนะครับใช่ไหมวะ ไม่รู้อ่ะถ้าเลือกจี้แล้วน่าจะได้เพชรป่ะ เอามาอีก เอามาต่อ โอ้โหถ้าเก็บสะสมปึ๊บปึ๊บ50เพชรอ่ะ ถ้าไปเลือกจี้ก็น่าจะได้เพชรบ้างเลยครับ เนาะ เว้นนี้หมดเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่าอีเวนต์เนี่ยมันปิดตอนไหนนะครับ10อ่ะพรุ่งนี้ผมก็ได้แล้ว พรุ่งนี้ผมก็ได้ครบ10ชิ้นแล้วนะครับเปิดประมาณ18กล่องแล้วก็ลูกอมดาวอีกอ่ะ18 19เลยอ่ะ19กล่องตีแล้วว่ากล่องละ8 8 9ชิ้นนะ แบบกดอยากได้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก 8-9 กล่องอย่างเงี้ย 8-9 กล่องก็เท่าไหร่วะ ก็70โอ้โห 7-8 พันอะ 7,200 8,000 กว่าๆนะครับก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นของ dark อะมันดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ